เปลี่ยนบ้านเป็นโรงหนังง่ายๆ เพียงดีดนิ้วด้วย Wanbo TT ครับ นี่คือสมาร์ทโปรเจคเตอร์จากทาง Wanbo นะครับ เรียกได้ว่าแบรนด์ Wanbo เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการทำโปรเจคเตอร์ต่างๆนะครับ หลายๆคนน่าจะได้เคยลองใช้งานแบรนด์นี้กันมาแล้วนะครับ โดยเจ้าสมาร์ทโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับ เป็นสมาร์ทโปรเจคเตอร์ที่มีระบบปฏิบัติการอยู่ในตัวนะครับ Built-in Netflix Prime Video แล้วก็ YouTube แบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมาให้เราใช้งานได้เรียบร้อยทันทีนะครับ อีกทั้งนะครับตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Auto Focus นะครับ ซึ่งมันจะทำการโฟกัสเข้ากับฉากหรือผนังที่เราจะทำการฉายภาพเนี่ยได้ทันทีง่ายดายมากๆนะครับ ขยับ หนึ่ง ทีก็โฟกัส หนึ่ง ที ขยับ สอง ทีก็โฟกัส สอง ที เรียกได้ว่าติดตั้งและใช้งานง่ายสุดๆไปเลยครับ และการใช้งานเต็มๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ นี่คือสมาร์ทโปรเจคเตอร์ Wanbo TT นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเจ้าสมาร์ทโปรเจคเตอร์ตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกแล้วก็แตกต่างกับทีวีที่บ้านมากๆนะครับ เจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันสามารถขยายภาพได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหน้าจอทีวีระดับ หนึ่งร้อย นิ้วเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาเป็นแสนแน่นอนนะครับ ผมคงไม่มีปัญญาซื้อนะครับ ถ้าพูดกันตรงๆนะ แต่ว่าเจ้าตัว สมาร์ทโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันสามารถขยายภาพได้สูงขนาดนั้นเลยนะครับ ความรู้สึกเวลาเราไปดูหนังในโรงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบจอโปรเจคเตอร์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะให้ feel ค่อนข้างใกล้เคียงกับการใช้ Wanbo TT ตัวนี้เลยนะครับ มันจะไม่ได้เป็นจอแก้วแบบจอ โอ แอล อี ดี แบบทีวีที่เราใช้งานกันนะครับ และด้วยความที่ผมบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโปรเจคเตอร์นะครับคำว่าสมาร์ทโปรเจคเตอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าการที่เป็นโปรเจคเตอร์ทั่วๆไปนะครับ เราอาจจะคุ้นชินกับโปรเจคเตอร์แบบสำนักงานนะที่รับซอสนะครับมาจากคอมพิวเตอร์มาจากโน้ตบุ๊กพวกนี้นะครับแล้วก็ยิงภาพขึ้นไปที่ตัวฉากนะเพื่อแบบ present งานแบบดูหนังกับเพื่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าที่ผมบอกว่ามัน smart อ่ะเพราะว่ามันมีระบบปฏิบัติการในตัวนะครับมันมีแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Prime Video หรือ YouTube เนี่ยก็ถูก built in มาให้ในนี้เลยนะครับรวมถึงมันยังสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยนะครับและ Wi-Fi ที่เขารองรับเนี่ยคือรองรับทั้ง Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียวนะครับแล้ว Wanbo TT เนี่ยเขาก็เข้าใจผู้บริโภคมากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าเขาให้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับซึ่งถามว่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยให้มาทำไมนะครับซึ่งข้อดีของพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ คือเราสามารถไปต่อกับเครื่องคอนโซลได้นะครับเราสามารถไปต่อกับ พี ซี ได้นะครับในกรณีที่เราอาจจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านแล้วอาจจะมีเพื่อนมาเล่นเกมเล่นอะไรแบบนี้ได้เล่นกันจอใหญ่ๆระดับหนึ่งร้อยนิ้วเนี่ยผมบอกเลยว่าฟินมากๆนะครับใครเป็นสาวกเกม ฟีฟ่า เนี่ยผมบอกเลยว่าการได้เล่นเกมบอลในจอภาพขนาดใหญ่เนี่ยโอ้โคตรฟินครับบอกตรงๆเลย เรามาเริ่มดูกันที่ตัวดีไซน์ของเจ้า wanbo tt ตัวนี้กันนะครับ ดีไซน์เนี่ยเขาจะมาในสไตล์แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ดีไซน์แปลกดีนะ เวลาเราวางอยู่ในบ้านเนี่ย คนแบบไปไหนมาไหนก็จะถามว่าเฮ้ยอันนั้นเครื่องอะไรลำโพงหรือเปล่านะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยนี่คือโปรเจคเตอร์นะครับ มันก็แปลกดีนะ คือคนหลายๆคนก็จะแบบโปรเจคเตอร์อะไรหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งโอเคมันแปลกดีแล้วก็สวยงามแล้วก็ดูพรีเมียมนะครับตามราคาของเขาเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีแผ่นอะคริลิก สองจุดห้า ดี อยู่นะครับ แล้วก็เจาะรูเนาะ มีการเล่นขอบตรงอะคริลิกกับตัวขอบตัวจอแสดงผลเนี่ยที่เป็นแบบสีทองนะครับ ตรงนี้ก็จะตัดกับสีดำแล้วก็ดูดีมากๆนะครับ แล้วภายใต้ตัวอะคริลิกตัวนี้นะครับ อาจจะมองว่าเฮ้ยมันคือลำโพงหรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือลำโพงนั่นแหละนะครับ เขา built-in ลำโพงขนาด ห้า วัตต์จำนวน สอง ตัวมาให้นะครับ โดยลำโพงตัวนี้ให้เสียงแบบ surround สามร้อยหกสิบ องศานะครับ และก็ที่สำคัญนะ ยังรองรับระบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับ จากที่ผมลองใช้งานลำโพงตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันทำได้ดีกว่าที่คิดนะ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยตัวมันเท่านี้มันมันมันเสียงมันแบบกระหึ่มดีมากๆนะครับ มันมันเพียงพอต่อการดูหนังในบ้านอย่างแน่นอนสำหรับตัวเสียงลำโพงของเจ้า wanbo tt ตัวนี้นะครับ
Bernardo Silva. And still he goes on. That wasn't too far away.
และอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวโปรเจคเตอร์นะครับชุดสายไฟแล้วก็รีโมทคอนโทรลนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแถมขาตั้ง wanbo ไปด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยพร้อมใช้งานทันทีครับเรามาคุยกันที่เรื่องของการใช้งานเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้กันบ้างนะครับ โดยการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าง่ายมากๆนะครับ ก็เพียงแค่เสียบปลั๊กไฟ ดี ซี เนี่ยเข้าบริเวณหลังเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง wanbo tt เนี่ยก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ setting มุมนะครับเข้ากับผนังบ้านเรา หรือว่าถ้าใครมีฉากโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้ไปยิงฉายได้ทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เราเซตมุมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเราไม่จำเป็นต้องวางโปรเจคเตอร์นะครับขนานกับฉากที่เราจะฉายก็ได้นะครับ มันสามารถวางเอียงได้นะ คือในกรณีที่แบบเราอยู่คอนโดมีพื้นที่จำกัด หรือว่าอยู่ในห้องนอนเนี่ยที่ถ้าเราวางตรงๆ มันจะติดเตียงนอนเราใช่ไหมครับ ผมก็เลือกใช้วิธีวางข้างๆนะครับ ข้างๆเตียงแล้วก็ฉายไปที่ผนังนะครับ ซึ่งมันสามารถทำการ calibrate ในเรื่องของอัตราส่วนสเกลหน้าจอได้นะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็เข้าไปที่ตรง setting นะครับ แล้วก็ไปที่ keystone นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกทั้ง สี่ มุมเนี่ยให้เข้ากับผนังบ้านเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ถือว่า setting ง่ายมากๆนะครับ หรือว่าถ้าใคร setting ในส่วนของ keystone เสร็จแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะต้องมานั่งแบบ manual focus หรือเปล่านะ ในยุคนี้ต้องมานั่งแบบหาความคมชัดเองไหมนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตัว wanbo tt ตัวนี้เขาใส่เทคโนโลยี auto focus มาให้นะครับ จากที่ผมลองใช้งานเนี่ย เก้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมัน auto focus ได้ดีมากๆ แล้วก็ได้หลายผนังมากๆ ไม่จำเป็นต้องแบบเป็นพื้นผิวเรียบก็ได้นะครับ อาจจะมี subject ในพื้นผิวมีขอบหน้าต่างมีอะไรแบบนี้ มันก็ยังคงคมชัดอยู่ เพราะว่าเขามี เอ ไอ นะในส่วนของ Auto Focus นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าโฟกัสวัตถุได้แม่นยำมากๆครับหลังจากที่เรา setting ในส่วนของโปรเจคเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถ Connect กับ Wi-Fi ได้นะครับ ก็แน่นอนอย่างที่ผมบอกว่ามันใช้ Wi-Fi คลื่น ห้า กิก หรือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ได้ทันทีนะครับ อีกทั้งยังรองรับฟังก์ชันบลูทูธด้วยนะครับสำหรับใครที่อาจจะไปต่อ soundbar แบบ Wireless ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นคุณก็สามารถใช้งานเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ wanbo tt ในการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมได้ทันทีครับ โดยสเปคของเจ้าเครื่อง wanbo tt ตัวนี้นะครับ มันจะสามารถที่จะฉายภาพนะครับไปได้ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ด้วยขนาดของภาพนะครับที่เราสามารถใช้งานได้ตั้งแต่จอ สี่สิบ นิ้ว จนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนี่ยกับความละเอียด Full เอช ดี เนี่ยผมมองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในบ้านแน่นอนนะครับ ความรู้สึกที่ได้ในการดูภาพจากเจ้าตัว wanbo tt เนี่ยผมค่อนข้างประทับใจนะครับ รวมถึงเรื่องของการ setting ภาพเนี่ยเราสามารถ setting ได้ด้วยว่าจะให้มันเป็นภาพในโหมดภาพยนตร์โหมดกีฬานะครับหรือว่าจะ customize เองในส่วนของภาพก็สามารถทำได้นะครับเรียกได้ว่า setting ได้ละเอียดมากๆทั้งในเรื่องของภาพและเสียงของเจ้าตัวนี้นะครับจากที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยคือต้องบอกว่าเพียงพอต่อการดูในบ้านแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวความสว่างของเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เขาให้มาถึง หกร้อยห้าสิบ เอ เอ็น เอส ไอ ลูเมนนะครับซึ่งค่ามาตรฐานตรงนี้ หกร้อยห้าสิบ เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับและตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ยังรองรับมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะครับและใครที่เป็นสาวก Netflix นะครับตัวนี้มี Wi-Fi ที่รองรับระดับ แอล หนึ่ง นะใครที่อยากจะดู Netflix แบบความละเอียดคมๆเนี่ยตัวนี้รองรับครับ
เรามาอธิษฐานให้เรามีวันชิวๆกันเถอะ ผมว่าพ่อแม่คุณปล้นแบงค์ผม
นี่คุณล้อเล่นใช่ไหม
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยคือเราต้องดูเฉพาะห้องมืดหรือเปล่านะครับมันสามารถดูกลางวันได้ไหมแล้วก็ปิดม่านอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับจากที่ผมลองทดสอบนะครับบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าใช้งานได้ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเวลากลางคืนนะครับเพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยมันไม่มีแสงอะไรมารบกวนเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เครื่องฉายมันก็จะฉายได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้งานกลางวันเนี่ยเราก็ปิดม่านให้มืดที่สุดเท่าที่จะมืดได้นะครับก็สามารถใช้งานได้สำหรับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับ สรุปนี่คือสมาร์ทโปรเจคเตอร์ wanbo tt ที่ทำได้ดีมากๆนะครับมันเปิดประสบการณ์การดูหนังในบ้านที่แตกต่างออกไปจากทีวีอย่างชัดเจนเลยนะครับด้วยขนาดจอภาพที่ใหญ่มหึมาระดับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นิ้วนะครับมันฟินมากๆเวลาเราดูหนังกับที่บ้านนะครับเราอาจจะซื้อมาเพื่อดูหนังกับแฟนดูหนังกับครอบครัวในสุดสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าเจ้า wanbo tt เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับด้วยสเปคเครื่องด้วยงาน entertainment ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการดูหนังที่รองรับเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น หรือแม้กระทั่งการต่อเครื่องคอนโซลสำหรับการเล่นเกมเนี่ย เรียกได้ว่าสนุกมากๆนะครับ เราได้เสพคอนเทนต์ระดับหน้าจอ หนึ่งร้อย นิ้วเนี่ย บอกเลยว่าแค่นี้ก็ฟินแล้วครับ สำหรับใครที่สนใจเจ้า wanbo tt ตัวนี้นะครับ เขาวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้ description นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้นะครับ แนะนำลองใช้งานเจ้า wanbo tt ดูครับและนี่ก็คือรีวิวจากช่องของเรานะครับ ถ้าคิดว่ารีวิวนี้ทำออกมาได้ดี คุณสนับสนุนเราง่ายๆ เพียงแค่กด subscribe แล้วก็กดไลค์ หรือใครซื้อรุ่นนี้มาแล้ว สามารถมาแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ เป็นอย่างไรกับการดูหนังผ่านโปรเจคเตอร์ ลองมาแชร์กันครับ สำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ